สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑลตอนนี้เรากำลังศึกษากันในเกี่ยวกับเรื่อง เตรียมรับเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์นะคะเราจะเตรียมตัวอย่างไรเพื่อเราจะมีความพร้อมเมื่อพระองค์เสด็จมาหรือเมื่อเราไปอยู่กับพระองค์ก่อนสิ่งใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายที่เป็นบุตรของพระองค์และเชื่อในพระองค์เรามีความหวังใจในโลกใหม่ในแผ่นดินใหม่ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับเราทั้งหลายและพระองค์กำลังเสด็จมาที่จะรับเราทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงนำข้าพระองค์ในการที่จะถ่ายทอดพระวจนะของพระองค์เกี่ยวกับที่เราจะเตรียมตัวของเราอย่างไรเพื่อเราจะมีความพร้อมเมื่อพระองค์เสด็จกลับมารับเราไปอยู่กับพระองค์ขอพระองค์ทรงนำทั้งข้าพระองค์ที่เป็นผู้พูดและผู้ที่รับชมรับฟังจะอยู่ภายใต้การทรงนำของพระองค์กราบมอบไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อจงเฝ้าระวัง อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่เราจะอยู่กันในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่นะคะข้อที่สามถึงข้อที่ห้าได้กล่าวไว้ว่าเมื่อพระเยซูประทับบนภูเขามะกอกเทศพวกสาวกมาเฝ้าส่วนตัวกราบทูลว่าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทราบว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะบังเกิดขึ้นเมื่อไรสิ่งไรเป็นหมายสำคัญว่าพระองค์จะเสด็จมาและยุคเก่าจะสิ้นสุดลงพระเยซูตรัสตอบเขาว่าจงระวังให้ดีอย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านให้หลงโดยว่าจะมีหลายคนมาต่างอ้างนามของเราว่าตัวเขาเป็นพระคริสต์ เขาจะให้คนเป็นอันมากลงไป ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่าจงระวังให้ดี จงระวังให้ดีด้วยว่าจะมีหลายคนมาต่างอ้างนามของเราว่าเขาเป็นพระคริสต์สิ่งเหล่านี้มีเยอะมากนะคะผู้ที่อ้างตนว่าเป็นพระเยซูเป็นพระเจ้าเป็นผู้ที่มาเกิดเพื่อจะช่วยเหลือมนุษย์โลกนี้เป็นทางรอด เป็นทางที่จะนำไปถึงแผ่นดินของพระเจ้าหรือแผ่นดินสวรรค์ และก็เราจะเห็นว่าได้ล่อลวงคนเป็นอันมากให้หลงไป และบางลัทธิก็อ้างตนว่าเป็นผู้เผยพระวจนะแท้ที่มาจากพระเจ้า ซึ่งเราก็เห็น ข่าวที่เกิดขึ้นอยู่เสมอๆ ลัทธิสอนผิดพระคริสต์เทียมเท็จ ถ้าเรามีความเข้าใจมีความรู้ในพระวจนะของพระเจ้าอย่างชัดเจน เราจะไม่ถูกหลอกอย่างแน่นอน พวกนี้ก็ไม่น่ากลัวเท่ากับผู้เผยพระวจนะเท็จ เพราะผู้เผยพระวจนะเท็จนั้นจะเกิดขึ้นท่ามกลางคริสเตียนนี่เอง เราจะเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพระคัมภีร์เดิมมาแล้ว ดิฉันเองไม่ได้ต่อต้านของประทานการเผยพระวจนะ การพยากรณ์ การเปิดเผยของพระเจ้านะคะ แต่เราควรจะเรียนรู้ว่าเมื่อมีของจริงก็ต้องมีของปลอม มีผู้เผยพระวจนะจริงก็ต้องมีผู้เผยพระวจนะเท็จ และเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าสิ่งนั้นปลอมสิ่งนั้นเท็จ เมื่อพระเจ้าทรงให้ดิฉัน ได้เรียนรู้และก็มีของประทานนี้ ดิฉันไม่กล้าเปิดเผยกับใครนอกจากเก็บไว้และก็คอยดูว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นจริงไหม และ มีครั้งหนึ่งที่พระเจ้าก็ตรัสมาขณะที่กำลังอธิษฐานอยู่นะคะ และก็ดิฉันก็คอยเฝ้าดูว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงไหม และในที่สุดสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นจริง ดิฉันจึงรู้ว่าสิ่งนั้นมาจากพระเจ้า หลายต่อหลายครั้งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยล่วงหน้าเกี่ยวกับชีวิตในการรับใช้ของดิฉัน ดิฉันไม่กล้าที่จะเปิดเผยกับใคร นอกจากคอยดูว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และเมื่อมันเกิดขึ้นเรารู้ว่ามาจากพระเจ้า และดิฉันก็ได้ยินหลายคนที่เขาอ้างตนว่าเป็นผู้เผยพระวจนะ และมีของประทานในการเผยพระวจนะที่มาจากพระเจ้า และสิ่งที่เขาพูดดิฉันก็จะจดจำไว้ แล้วคอยดูว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงไหม และในที่สุดดิฉันก็รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นจริง หลายครั้งเราต้องเข้าใจว่า สิ่งที่มาจากพระเจ้านั้นจำจะต้องเกิดขึ้นถ้อยคำของพระเจ้าเป็นความจริง ดิฉันไม่ได้ต่อต้านคนที่เผยพระวจนะ แต่เนื่องจากว่าเราเป็นมนุษย์ที่มีความจำกัด ถ้าเราไม่รู้จักตัวเราเอง ถ้าเราแยกไม่ออกอะไรคือเสียงในความคิดของเรา อะไรคือเสียงของพระเจ้าเราจะผิดทิศผิดทางโดยเฉพาะคนที่ไม่รู้จักพระคัมภีร์เพียงพออย่างลึกซึ้งอย่างกว้างนะคะและยังแยกไม่ได้ว่าอะไรคือเสียงและความปรารถนาของตนเองและอะไรคือเสียงของพระเจ้านั่นอันตรายมากและมากไปกว่านั้นก็คือเมื่อเราได้ยินถึงการเผยพระวจนะมีผู้เผยพระวจนะมากมายระดับโลกก็มีระดับประเทศก็มีและอยู่ในคริสตจักรของเราก็มีและบางครั้งก็ไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะหรอกแต่เราก็มักจะได้ยินคำพูดอยู่เสมอว่าที่เขาตัดสินใจทำอย่างนี้เพราะพระเจ้าทรงนำเพราะพระเจ้าตรัสนะอ้างพระนามของพระเจ้าการอ้างพระนามของพระเจ้าเป็นสิ่งที่อันตรายมากการที่คุณอ้างนามของพระเจ้านั่นหมายความว่าคุณกำลังบอกคนอื่นว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตัดสินใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนั้นมาจากพระเจ้า แต่แต่ที่จริงบางครั้งไม่ใช่นะคะเราอ้างนามพระเจ้าให้ดูดี เราต้องรับผิดชอบกับพระเจ้า และดิฉันไม่ตัดสินใครผิดใครถูกก็ดิฉันกำลังบอกให้รู้ว่าเราต้องดูว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงไหมและก็ต่อมาก็คือ ทุกคนต้องรับผิดชอบกับพระเจ้านั่นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญการอ้างนามของพระเจ้าเราจะดูตัวอย่างในพระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิมนะที่มีผู้เผยพระวจนะจริงก็มีผู้เผยพระวจนะเท็จและผู้เผยพระวจนะเท็จก็ไม่ได้เกิดจากชาวคานาอันที่ไม่เชื่อพระเจ้าแต่เกิดจาก ชนชาติอิสราเอลนั่นแหละที่เชื่อพระเจ้านั่นแหละแต่เขาลุกขึ้นคัดค้านและต่อต้านผู้เผยพระวจนะจริงเราดูตัวอย่างในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ยี่สิบสองถ้าเราจะดูทั้งบทเราจะรู้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการทำสงครามระหว่างอาหับนะคะกับชนต่างชาติและในเวลานั้นก็คือกษัตริย์เยโฮชาฟัตก็ มีโอกาสมาร่วมรบด้วยแล้วกษัตริย์อาหับก็ เรียกประชุมผู้เผยพระวจนะ เพื่อดูว่าการออกรบครั้งนี้จะเป็นเช่นไรถามพระเจ้าว่าอย่างนั้นเถอะ ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ยี่สิบสองข้อหกถึงข้อแปดได้กล่าวไว้ว่าแล้วพระราชาแห่งอิสราเอลก็เรียกประชุมพวกผู้เผยพระวจนะประมาณสี่ร้อยคนตรัส กับเขาว่าควรที่เราจะไปตีลาโมดกิเลอาดหรือหรือเราไม่ควรไปและเขาทั้งหลายทูลตอบว่าขอเชิญเสด็จขึ้นไปเถิดเพราะพระเจ้าจะทรงมอบไว้ในพระหัตถ์ของพระราชาแต่เยโฮชาฟัตทูลว่าที่นี่ไม่มีผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าอีกซึ่งเราจะสอบถามได้แล้วหรือและพระราชาแห่งอิสราเอลทูลเยโฮชาฟัตว่ายังมีชายอีกคนหนึ่งซึ่งเรา จะให้ทูลถามพระเจ้าได้คือมีคายาบุตรอิมลาแต่ข้าพเจ้าชังเขาเพราะเขาเผยแต่ความร้ายไม่เคยเผยความดีเกี่ยวกับข้าพเจ้าเลยและเยโฮชาฟัตทูลว่าขอพระราชาอย่าตรัสดังนั้นเลย เราจะเห็นว่าการรบของอาหับครั้งนี้มีผู้เผยพระวจนะ ถึงสี่ร้อยคนที่ได้เผยว่าการรบครั้งนี้อาหับจะชนะอย่างแน่นอนเชิญเสด็จไปเถิด แต่มีแต่มีคายาคนเดียวซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าการรบครั้งนี้ เขาจะแพ้อย่างย่อยยับ นะคะ และในที่สุด อาหับก็เชื่อผู้เผยพระวจนะเท็จสี่ร้อย สี่ร้อยต่อหนึ่งถ้าเป็นเราเราจะเชื่อใครคะ ถ้าทั้งโบสถ์พูดเสียงเดียวกันและมีคนเดียวที่ค้านเราจะเชื่อฟังใครส่วนมากพวกพาไปนะ เราส่วนมากเราจะตามเสียงส่วนมากนั่นอันตรายในที่สุดกษัตริย์อาหับก็แพ้สงครามในที่นี้ และต่อมาเราจะเห็นว่า ในสมัยของเยเรมีนะคะก็มีผู้เผยพระวจนะสองพวกเช่นเดียวกันต่างก็อ้างนามของพระเจ้าทางนั้นแต่ใครพูดในนามของพระเจ้าอย่างถูกต้องก็ดูความจริงที่เกิดขึ้นเยเรมีบทที่ยี่สิบสามข้อสิบห้าถึงสิบแปดได้กล่าวไว้ว่าเพราะฉะนั้นพระเจ้าจอมโยธาตรัสเกี่ยวกับเรื่องผู้เผยพระวจนะ เหล่านั้นว่าดูเถิดเราจะเลี้ยงเขาด้วยบอระเพ็ดและให้น้ำดีหมีเขาดื่มเพราะว่าความอาธรรมได้ออกไปทั่วแผ่นดินนี้จากผู้เผยพระวจนะแห่งเยรูซาเล็มพระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ว่าอย่าฟังถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะผู้เผยให้ท่านฟังกระทำให้ท่านเต็มด้วยความหวังลมๆแล้งๆเขากล่าวถึงนิมิตแห่งใจของเขาเองมิใช่จากพระโอษฐ์ของพระเจ้าเขาพูดกับคนที่ดูหมิ่นพระวจนะของพระเจ้าเสมอท่านจะสุขสบายและแก่ทุกคนที่ดื้อตามใจของตนเองเขาทั้งหลายกล่าวว่าจะไม่มีเหตุร้ายมาเหนือเจ้า เพราะว่าผู้ใด เล่าที่ได้ยืนอยู่ในพลพรรคของพระเจ้าที่จะพิเคราะห์เห็นและฟังพระวจนะของพระองค์คือผู้ใดที่เชื่อฟังพระวจนะของพระองค์และคอยฟังในสมัยของเยเรมีก็มีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันมีผู้เผยพระวจนะสองพวกในเวลานั้นเยเรมีเผยว่า เยรูซาเล็มจะล่มสลายและชนชาติอิสราเอลจะตกไปเป็นเชลย แต่ก็มีผู้เผยพระวจนะเท็จก็บอกว่าเราทั้งหลายจะสุขสบายเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรักพระเจ้าทรงอยู่กับเรา สุดท้ายอะไรเกิดขึ้นคะ สุดท้ายเยรูซาเล็มก็แตกแล้วก็ถูกเผาประชาชนอิสราเอลถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย เราต้องดูว่า ถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าจะต้องเกิดขึ้นจริง และในพระคัมภีร์ใหม่ก็เตือนเราเช่นเดียวกันนะคะ ในสองทิโมธีบทที่สามข้อห้าถึงข้อเจ็ดได้กล่าวไว้ว่า คนในยุคสุดท้ายจะเป็นเช่นไร รักความสนุกสนานยิ่งกว่ารักพระเจ้าถือศาสนาแต่เปลือกนอกส่วนแก่นแท้ของศาสนาเขาไม่ยอมรับคนเช่นนั้นท่านอย่าคบเพราะในบรรดาคนเหล่านั้นมีคนที่แอบไปตามบ้านแล้วลวงหญิงที่เบาปัญญาหนาด้วยบาปและหลงไหลไปด้วยตัณหาต่างๆไปเป็นเชลยหญิงพวกนี้จะฟังทุกคนที่พูดแต่ไม่อาจที่จะเข้าถึงหลักแห่งความจริงได้เลย พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้เตือนบอกว่า ทำไมคนเหล่านี้จึง ไปหาผู้หญิง ทำไมจึงบอกว่าลวงผู้หญิง และไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา <laughs> ในพระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า เป็นผู้หญิงที่เบาปัญญาหนาด้วยบาปและหลงไหลไปตามตัณหาต่างๆก็ เป็นผู้หญิงที่ไม่ธรรมดาคือยังมีความผิดความบาปหรือยังตกเป็นทาสความบาปอยู่นะ แต่ก็ยังเชื่อพระเจ้าและอ้างตนว่าเป็นคริสเตียน ผู้หญิงเหล่านี้จะไม่ค่อยใช้ความคิดเท่าไหร่โดยส่วนมากผู้หญิงก็ไม่ค่อยใช้ความคิดอยู่แล้วนะคะส่วนมากเราก็ชอบ ที่จะให้คนอื่นคิดให้เราเขาเอามาพูดให้เราฟังเราก็เชื่อเราจึงถูกหลอกง่ายและคนในยุคปัจจุบัน ใน ทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เราชอบคนที่พูดถูกใจเรา เราไม่ชอบคนที่พูดถึงบาปเราเราไม่ชอบคนเทศนาตรงใจดำเราเราชอบคำเทศนาที่หนุนน้ำใจระวังนะคะเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคสุดท้ายแล้วเราก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้ามี พระคำของพระเจ้ามาบอกเราว่า จะไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้พระเจ้าจะยับยั้งไม่ให้เกิดขึ้นโลกนี้ยังจะอยู่อย่างสุขสบาย เราจะมั่งมีสีสุข นั่นเป็นการหลอกลวงนะเพราะว่าโลกนี้กำลังก้าวไปสู่หายนะและเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนจะต้องเผชิญสิ่งเหล่านั้นไหมแน่นอน เราก็จะต้องเผชิญ พระเจ้าของพระเจ้ายังเตือนต่อไปในสองทิโมธีบทที่สี่ข้อสามถึงข้อห้าได้กล่าวไว้ว่าเพราะจะถึงเวลาที่คนจะทนต่อคำสอนที่มีหลักไม่ได้แต่เขาจะรวบรวมครูไว้ให้สอนในสิ่งที่เขาชอบฟังเพื่อบรรเทาความอยากเขาจะเลิกฟังความจริงและจะหันไปฟังเรื่องนิยายต่างๆแต่ท่านจงหนักแน่นมั่นคงจงอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากจงทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐและจงกระทำพันธบริการของท่านให้สำเร็จ ระวังคนที่เผยพระวจนะ คนที่เทศนา คนที่สั่งสอน ทุกวันนี้เราจะเห็นว่ามีคำสอนมากมายใน YouTube มากจริงๆ และบางครั้งดิฉันก็ถามพระเจ้าว่าทำไมพระองค์ต้องให้ดิฉันทำคลิปอีกในเมื่อมีคนที่ดีและสอนมากมายที่ดีกว่าดิฉัน แต่พระเจ้าก็ยังเร้าใจให้ทำ และด้วยเหตุนี้ดิฉันก็ยังต้องทำคลิปต่อไป ในยุคสุดท้ายคนของพระเจ้าจะชอบ ฟังในสิ่งที่เขาชอบ ฟังในสิ่งที่ถูกใจเขา ให้กำลังใจเขา บางครั้งแม้เขาทำผิดทำบาป พระวจนะก็ยังหนุนใจเขาว่าใช่เราเป็นคนอ่อนแอ พระเจ้าเข้าใจ เราไม่ใช่พระเยซู เราไม่ใช่ทูตสวรรค์ที่เราจะทำตามพระวจนะตอนนั้นตอนนี้ได้ พระเจ้าทรงเห็นใจนะ พระเจ้าไม่เห็นใจนะคะ ถ้าคุณยังจมอยู่ในบาปและไม่ลุกขึ้นจากบาปและกลับใจเสียใหม่ เพราะพระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อคุณแล้ว แล้วคุณยังจมอยู่ในบาปนั้นก็คือการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ไม่มีผลอะไรต่อชีวิตของคุณเลย ระวังนะคะ อย่าชอบทานอาหารที่เราชอบเท่านั้น ฝ่ายร่างกายถ้าเราทานอาหารที่เราชอบและอยากทานเท่านั้นอันตราย เพราะแนวโน้มของคนมักจะชอบในสิ่งที่ไม่ค่อยดี เรารู้ว่าไม่มีประโยชน์นะคะ ต่อร่างกายเรา เราก็ทานมันทุกวันแทบทุกมื้อด้วย และทุกครั้งเราก็จะทานตามที่เราอยาก เราจะไม่ทานตามความต้องการของร่างกาย นั่นเป็นลักษณะนิสัยของมนุษย์ทุกคนเช่นเดียวกัน การฟังพระวจนะของพระเจ้าบางครั้ง นักเทศหรือผู้สอนท่านไหนที่พูดตรงใจดำ พูดเจาะเข้าไปในชีวิตของเรา พูดตรงในความผิดความบาปที่เรายังดำเนินอยู่ โอ้ เราไม่ชอบ บางคนอาจจะเลื่อนแล้วก็ปิดหนีเลย แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ในยุคสุดท้ายขอพระเจ้าทรงช่วยเรา ที่เราต้องการกระจกที่ชัดเจน คือพระวจนะของพระเจ้าที่ทรงเปิดเผยชัดเจน ให้เราเห็นตัวตนของเรา เห็นบาปของเรา เห็นความบกพร่องของเรา เพื่อเราจะลุกขึ้นแก้ไขและจัดการกับสิ่งเหล่านั้น ก่อนที่พระเยซูจะมา ระวังนะคะ ผู้เผยพระวจนะในปัจจุบัน ที่มักจะอ้างพระนามของพระเจ้า และเราจำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ คำเผยพระวจนะคำพยากรณ์เหล่านั้น สิ่งที่เขาพูดเกิดขึ้นจริงไหม และเราจะต้องพิสูจน์ด้วยเกี่ยวกับชีวิตของคนนั้นตามพระวจนะของพระเจ้าที่เตือนเราในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อสิบห้าได้กล่าวไว้ว่าท่านทั้งหลายจงระวังผู้เผยพระวจนะเท็จที่มาหาท่านนุ่งห่มดุจแกะแต่ภายในเขาร้ายกาจดุจหมาป่าท่านจะรู้จักเขาได้ด้วยผลของเขาเราจะรู้จักผู้เผยพระวจนะคนนั้นด้วยการกระทำของเขา บางครั้งก็ต้องใช้เวลา แต่คนที่เราชินและอยู่กับเขาอยู่แล้ว และเรารู้จักเขาดีอยู่แล้ว นั้นเราควรเชื่อคนนั้นมากกว่า ที่จะเชื่อใครไม่รู้ที่เราไม่รู้จักและจู่ๆก็มาพูดพระคำของพระเจ้า เพราะพระเยซูได้เตือนเราไว้แล้วว่าจะมีสุนัขป่า ที่นุ่งห่มด้วยขนแกะ คนคนนั้นจะต้องเป็นแกะทั้งภายในและภายนอก ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะ ลุกขึ้นและระมัดระวัง ในการรับคำสอนเข้ามา ในชีวิตของเรา และระมัดระวังในการตัดสินใจที่จะเชื่อคำสอนนั้นๆ ด้วยพระวจนะของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ